กัมพูชาเป็นอันดับหนึ่งเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยต้องบอกว่าจริง แล้วเขาก็แซงทุกบริษัทสแกมเมอร์ไปเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเรียบร้อย คนที่เปิดบัญชีในบริษัทฟอกเงินของกัมพูชา มีถึง เก้าแสนเจ็ดหมื่น บัญชี ไม่ต้องเปิดเผยชื่อว่าเป็นใครมาจากไหน ถ้าผู้นำไม่เกี่ยวข้องมันเป็นไม่ได้ สิ่งที่ตระกูลฮุนเดินคือเดินไปสู่ปากเหว ไม่ใช่แค่ตระกูลเขาแต่ทั้งประเทศ ต้องบอกว่านายฮุนเซนนี่ขึ้นมาสู่ตำแหน่งนี้ได้เนี่ยต้องทรยศทุกคนจริงๆ ตั้งแต่เขมรแดงมานะครับ ตอนแรกอยู่กับเขมรแดง ตอนหลังก็หนีจากเขมรแดงก็ไปอยู่กับเวียดนาม ตอนนั้นเขมรเป็นสามฝ่ายครับ เขมรแดง มีเขมรเจ้า แล้วก็มีเขมรเฮงสำริน ก็ต้องบอกว่าสามฝ่ายก็รบกันเองครับ ฮุนเซนก็เลยไปเอาเวียดนามมาปราบทุกคน แล้วก็ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยฮุนเซนเรียกว่าทะเลาะก็ได้หักหลังได้กับทุกคนจริงๆนะครับ เลือกตั้งมาก็มีคะแนนใกล้ๆกับของทางฝั่งเจ้า เจ้าก็เลยบอกอ่ะงั้นเป็นนายกรัฐมนตรีร่วมกัน สุดท้ายก็หักหลังเจ้าครับ ตอนนี้เจ้าก็จะว่ามีแต่ชื่อแล้วกันดีกว่า แต่ว่าไม่มีความเป็นเจ้าแล้วนะครับ แต่เขมรก็อยากเป็นอย่างไทยครับ รักษาสถาบันไว้ แต่จริงๆก็ไม่ได้รักษาจริงนะครับ เจ้าไม่มีอำนาจอะไรสักอย่าง อยากใช้คำว่าราชอาณาจักรแบบประเทศไทยครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่แล้วการปกครองเป็นระบบเผด็จการนะครับ มีการเลือกตั้งแต่เป็นเผด็จการแล้วก็ทำลายฝ่ายค้าน การปกครองยาวนานของฮุนเซนเนี่ยชี้ให้เห็นชัดเจนนะครับ ร่ำรวยเพียงไม่กี่ตระกูลโดยตระกูลฮุนเนี่ยร่ำรวยมากที่สุด แล้วประเทศกัมพูชาก็เป็นประเทศยากจนประเทศหนึ่งของโลกทีเดียว ก็สิ่งเหล่านี้มันก็ออกผลมาให้เห็นว่าทุกวันนี้ถ้าเราดูข่าวชายแดน เด็กนักเรียนกัมพูชาต้องมาเรียนฝั่งไทย ถามว่าเงินที่จะใช้สร้างโรงเรียนไปไหนครับ ในขณะที่ลูกหลานตระกูลฮุนขับรถเบนลี่ ขับรถสปอร์ตราคาแพง แต่ไม่มีเงินสร้างโรงเรียน ไม่มีเงินสร้างโรงพยาบาล คนกัมพูชาต้องมารักษาพยาบาลฝั่งไทยนะครับ ไทยต้องดูแลนะครับ งบประมาณไทยทั้งนั้น จนทำให้ทางอเมริกาเนี่ยทำงานวิจัยออกมายาวเหยียดนะครับ ยู เอ็น โอ ดี ซี เนี่ยทำมา ก็ชัดเจนเลยครับว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในกัมพูชาไม่ใช่ประชาธิปไตย เป็นประชาธิปไตยแบบปลอมๆ แบบเล่นพวก แล้วก็ทำลายฝ่ายค้าน ถ้าฝ่ายค้านหนีมาเมืองไทยก็จัดการทุกวิถีทางนะครับ มีคลิปปล่อยออกมา อัลจาซีราเขาถอดแล้วเขาบอกว่าเป็นเสียงของนายฮุนเซนนะครับ
อืม
เขาสรุปมาอย่างนั้นนะครับ จริงเท็จอย่างไรก็คงต้องติดตามกัน แต่ว่าคำพูดในนั้นเนี่ยเป็นคำพูดที่ไม่ให้เกียรติประเทศไทยเลย คือบอกเอาตัวมาไม่ว่าเป็นหรือตาย ดูใช้อำนาจข้ามเขตประเทศมาเลยเนี่ยมันเป็นการไม่ให้เกียรติประเทศไทยอย่างแรง แล้วก็บอกว่าคนที่ร่วมมือมีฝ่ายราชการไทยพร้อมให้ความร่วมมือเรื่องการที่สหรัฐทำงานวิจัยเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งมาทำวันนี้เขาทำมาหลายปีแล้วนะครับ และสหรัฐหึ่มๆจะแบ็คลิสต์เข้ามาเนี่ยนานหลายปีเต็มทีแล้ว แต่ฝ่ายไทยเงียบกริบครับ วันนี้เราบอกว่าเราจะ ต้านทุนสีเทาในกัมพูชารัฐบาลแถลงถูกไหมครับ ไม่มีชื่อบริษัทอะไรสักอย่าง
อืม
ขณะที่รายงานสหรัฐมีชื่อชัดเจนใครทำบ้าง
อืม
เป็นบริษัทใดบ้างเกี่ยวข้องกับนายฮุนเซนอย่างไรบ้าง รัฐบาลไทยไม่กล้าครับ ไม่กล้าที่จะพูดความจริง ไม่กล้าแม้จะพูดตามรายงานของ ยู เอ็น ด้วยซ้ำไป มีแต่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยเอามาพูดกันนะครับ มีแต่นักข่าวมาพูดกัน ในเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันต้องมีฝ่ายไทยเกี่ยวข้อง ส่งน้ำส่งไฟ ส่งอินเทอร์เน็ตนะครับส่งพลังงานไปให้เขาใช้
อืม อืม
เราก็รู้ครับเขาปากว่าตาขยิบไป
อืม
ต้องบอกว่ากัมพูชาเป็นอันดับหนึ่งเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยต้องบอกว่าจริง ใน สี่ ปีเนี่ยรายงานของ ยู เอ็น โอ ดี ซี บอกว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ยเขาก็เพิ่งเริ่มเกิด แล้วเขาก็แซง
อืม
ทุกบริษัทสแกมเมอร์ไปเลยนะครับ แซงทุกชาติไปเลย แล้วก็ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเรียบร้อย เพราะอะไรรู้ไหมครับ ถ้าผู้นำไม่เกี่ยวข้องมันเป็นไม่ได้ ดังนั้นประเทศใดก็ตามถ้าผู้นำไปเกี่ยวเนื่องนะ หรือเกี่ยวข้องตามรายงานของ ยู เอ็น เนี่ยนะ ยังไงมันก็ใหญ่โตแน่นอน สมมติสแกมเมอร์ในประเทศไทยใหญ่ได้ไหมครับ ถ้าผู้นำไทยไม่เอา ใหญ่ไม่ได้ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อยู่ตามแนวชายแดนหมดเลย แล้วก็ลูกค้าหรือเหยื่อก็อยู่ในประเทศไทยนี่แหละ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยไทยได้รับผลกระทบมากนะครับ มันหลอกคนทั่วโลกไปด้วยอ่ะ และที่สำคัญที่สุดคนที่เปิดบัญชีในบริษัทฟอกเงินของกัมพูชา
อืม
มีถึง เก้าแสนเจ็ดหมื่น บัญชี ไม่ต้องเปิดเผยชื่อว่าเป็นใครมาจากไหน ก็นำรายงานก็บอกว่ามีบริษัทชื่อลาซารัสนะครับ จากเกาหลีเหนือนะครับ ที่ไปแฮ็กตรงนู้นตรงนี้เข้ามาก็มาที่นี่แหละครับ มาฟอกเงินกันที่ในกัมพูชานี่เลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยข้อมูลมันเปิดเผยออกมาหมดแล้ว ดังนั้นเองวันนี้วันที่กัมพูชาจะต้องเดือดร้อน เพราะทั้งโลกเขารู้ความจริงนะครับ ไม่ว่ายุโรปหรืออเมริกาหรือ ยู เอ็น ก็ตามเนี่ย อาจจะต้องโดนตัดงบเงินช่วยเหลืออะไรต่างๆ กัมพูชาก็จะขาดรายได้ หมายถึงผู้นำนะครับ ไม่ใช่หมายถึงประเทศ ผู้นำอาจจะขาดรายได้ ผู้มีอิทธิพลในกัมพูชาขาดรายได้ ทำไงดีล่ะ ทะเลาะกับประเทศไทยดีกว่า เดี๋ยวเผื่อจะได้ยึดทรัพย์นักการเมืองไทยไปเป็นเงินทุนทดแทนผมก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ นักการเมืองไทยที่เอาเงินไปฝากกัมพูชาโดนยึดให้หมดนะครับ เงินที่เอาไปไม่ถูกกฎหมายเนี่ยก็ต้องไปอยู่นอกประเทศอย่างเช่นอยู่ในกัมพูชาแล้วฝากไว้กัมพูชา กัมพูชาเป็นเสือเฒ่านะครับ ให้กัมพูชายึดไปเลยก็ดีครับ นักการเมืองแบบนี้จะได้หมดไปจากประเทศไทย ต้องบอกว่าจริงๆประเทศกัมพูชาโดยผู้นำตระกูลฮุนเนี่ยไม่สามารถนำประเทศสู่โลกยุคใหม่ไม่ได้เลย เมื่อนำประเทศไปสู่โลกยุคใหม่เศรษฐกิจยุคใหม่ไม่ได้ ก็ต้องหากินกับสีเทาแทนซึ่งพอหากินกับสีเทาเนี่ยนักลงทุนดีๆที่ไหนใครเขาจะมาครับ จีนดีๆอ่ะจีนที่ไม่ใช่สีเทาเนี่ยเขามาเขาก็ต้องหนีหมดนะครับ เพราะนักท่องเที่ยวไม่มีคนมาเที่ยวไม่มีคนมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาเดินผิดคือสร้างความเจริญให้กับตระกูลตัวเอง ดูเขาใส่นาฬิกาดูเขาใช้รถดูคนในตระกูลเขาร่ำรวยเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นการเจริญที่ผิดจริงๆกระจุกตัวมากๆนะครับ การแข่งขันไม่มีนะครับ ไม่ให้แข่งครับ ตระกูลนี้กินหมด สิ่งที่ตระกูลฮุนเดินคือเดินไปสู่ปากเหว ไม่ใช่แค่ตระกูลเขาแต่ทั้งประเทศกำลังสู่ปากเหว ดังนั้นการที่เขาขีดเส้นมาที่เกาะกูดทะลุมากลางอ่าวไทยเนี่ยขีดผิดกฎหมายแต่รัฐบาลปี สองห้าสี่สี่ นำโดยอดีตนายกทักษิณเนี่ยไปยอมเขาเนี่ย อันนี้เขาทวงสัญญาแน่นอน ไหนบอกว่าจะแบ่งกันถูกไหมครับ แบ่งไม่ได้นะครับ ถ้าเขาได้น้ำมันไปเนี่ยประเทศเขาจะฮึกเหิมกว่านี้ เขามียุทธปัจจัยโดยไม่ต้องพึ่งเราแล้วเนี่ยผมว่าหนักเลยและการขีดเส้นเนี่ยละเมิดพระบรมราชโองการรัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้ยอมไม่ได้จริงๆ แต่รัฐบาลปีสองห้าสี่สี่ไปยอม ตรงเนี้ยมันคาอยู่ เขาก็ต้องทวงสัญญาตรงนี้ให้ได้ไหนจะแบ่งน้ำมันกัน แบ่งไม่ได้นะครับ แบ่งยังไงก็ผิดกฎหมายแน่นอนนะครับ เส้นของเขายังไงก็ผิดแน่ๆ ไม่ยอมลากตามกฎหมาย แล้วก็ผมจะขึ้นภาพแผนที่ของฝรั่งเศสให้ดูว่าจริงๆ เส้นในทะเลเนี่ยเหมือนเส้นตามพระบรมราชโองการรัชกาลที่เก้านะครับ ฝรั่งเศสทำเมื่อประมาณปีหนึ่งเก้าสองเจ็ด ทำขึ้นมาก็เหมือนของประเทศไทยเป๊ะนะครับ แต่กัมพูชาไปเอาแผนที่เก่ากว่านั้น ซึ่งมันไม่ใช่เส้นพรมแดนอย่างที่ผมบอกเป็นเส้นเล็ง ดังนั้นตรงนี้เขาทวงสัญญา ผมเชื่อว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่เขาขัดใจ เพราะเขาต้องการยุทธปัจจัยตัวนี้แล้วเป็นรายได้ประเทศด้วย ซึ่งบริษัทน้ำมันที่เข้าไปยังไงก็ต้องแบ่งคนในตระกูลฮุนก็เป็นไปได้นะครับ เพราะทุกกิจการในประเทศเขามักจะได้ส่วนแบ่งอยู่แล้ว ผมคิดว่าการล้มตระกูลฮุนนั้นยากมาก
อืม
สังเกตคำสั่งของเขาเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ใช่คำสั่งเดียวนะ เขาสั่งไปทั่วโลกแหละ
อืม
กำจัดคนที่เห็นต่างอยู่แล้ว
<chuckles>
กำจัดฝ่ายค้านเนี่ยเป็นเป็นคำสั่งที่น่าจะมีมากกว่าคนสองคนนะครับ เพราะฉะนั้นใครจะกล้าหือครับ ก่อนหน้านี้ถ้าไปอ่านข่าวกัมพูชานะครับ ใครเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยรัฐบาลยึดทรัพย์หมดนะครับ
อืมใช่ๆ
เขามีการยึดทรัพย์กันนะครับ แต่ยึดทรัพย์คนเห็นต่างจากรัฐบาลยึดทรัพย์เกลี้ยงเลยนะครับศาลสั่งหมดเลยนะครับ
ใช่ๆ อือๆ
ถามว่าถ้าเขาคุมศาลได้ เขาคุมนักการเมืองได้ทั้งหมดแล้วเนี่ยใครจะล้มเขาได้ครับ ต้องบอกว่ามันแทบจะไม่มีอ่ะนะ ผมคิดว่าหลังจากฮุนเซนไม่อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ความเข้มแข็งของตระกูลฮุนเนี่ยมันจะน้อยลง เพราะรุ่นลูกเขาเนี่ยมีความฟุ้งเฟ้อมาก เมื่อเทียบกับรุ่นพ่อนะ จะดูว่าเรียบง่ายกว่านะ อาจจะใช้ของแพงบ้างก็จริง แต่รุ่นลูกรุ่นหลานนี่สุดๆนะครับ มีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว มีรถยนต์เป็นสิบสิบคัน ใช้ชีวิตหรูหรามาก แล้วก็มีทรัพย์สินในต่างประเทศค่อนข้างมาก ต้องบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ต่างชาตินะครับ เริ่มมีการยึดทรัพย์ บุคคลที่เกี่ยวข้องในตระกูลเนี่ยตระกูลนี้ก็จะต้องถอยกลับมาอยู่ในประเทศนะครับ มีทรัพย์สินต่างประเทศไม่ได้ และในประเทศก็ไม่รู้จะมีอะไรอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรที่จะไปทำมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่ากาลเวลานะครับจะทำให้ทุกอย่างเสื่อมถอยไปเอง แต่ต้องใช้เวลามากครับ เพราะเขาฝังรากลึกมาเป็นหลายสิบปีมาก อีกตระกูลที่จะขึ้นมาคือตระกูลเตีย
ไม่เคยครับ
จากพลเอกเตียบันเนี่ยที่ดูแลทางด้านการทหารเนี่ยเขาก็มีความสำคัญอยู่ ดังนั้นเนี่ย
อ๋อ
ก็มีตระกูลอื่นที่ใกล้เคียงที่อาจจะขึ้นมาทดแทนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามกัมพูชาก็ยังอยู่ในวังวนที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยที่แท้จริง ของไทยประชาธิปไตยก็อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังดีกว่า ยังมีการตรวจสอบและถ่วงดุลมากกว่า ก็หวังว่าครั้งนี้จะเป็นบทเรียนให้ประเทศไทยเนี่ยต้องแก้ไขนะครับ เพราะว่าจะเดินไปแบบเดิมเนี่ยแม้แต่กัมพูชาเรายังสู้ไม่ได้อะในรอบนี้นะครับ
อืมอือ
ในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศนะ
ๆ ๆ
แล้วมาเป็นรุ่นเรารุ่นลูกรุ่นหลานต้องมานั่งแก้ไขอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นเพราะผลพวงจากการเมืองในอดีตครับ